สุดที่ดาวถักเสร็จนะคะอ่าตัวนี้นะคะใช้เวลาถักสี่วันนะคะเพื่อนๆเป็นลายง่ายๆนะคะลายสับปะรดนะคะเก้าขานะคะเพื่อนๆรอบอกอยู่ที่สามสิบหกนิ้วนะคะเพื่อนๆใส่ได้ถึงสามสิบแปดนิ้วนะคะนี่นะคะ อันนี้ตัวจริงของดาวนะคะเพื่อนๆความยาวนะคะอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นแบบคอกว้างนะคะนี่นะคะจะเป็นแบบคอกว้างแต่ดาวจะถักให้ลูกค้าเป็นคอแคบนะคะเราก็เลยมาใส่แบบคอกว้างๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบคอแคบก็ใส่ประมาณนี้ก็สวยดีนะคะเราไม่ต้องเก็บขอบคอขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเราอยากให้ได้คอแคบเราก็จะเก็บขอบคอตรงนี้เข้าไปอีกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้ลูกค้าจะเอาเป็นคอแคบนะคะ ดาวมาใส่เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะส่วนคลิปวิธีการถักเสื้อตัวนี้ก็ลองกดเข้าไปดูในช่องของดาวได้เลยนะคะชื่อดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะสีนี้เลยที่ดาวทำคลิปสอนแต่จะเป็นเสื้อแขนยาวประมาณนี้นะคะแขนยาวประมาณห้าส่วนนะคะรอบแขนตัวนั้นดาวจะสอนแค่รอบแขนอยู่ที่อ่าอยู่ที่เจ็ดสี่ลายนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นห้าลายนะคะเพราะว่าดาวเพิ่มลายตรงใต้แขนขึ้นไปนะคะให้เป็นห้าลายเพราะว่าเสื้อแขนสั้นเราจะใช้เป็นแขนใหญ่นิดนึงนะคะเราจะไม่ใช้เป็นแขนเสื้อเล็กนะคะเราก็เลยจะเพิ่มลายเป็นห้านะคะเพื่อนๆส่วนรอบตัวตัวนี้ก็เท่ากับในคลิปเลยนะคะรอบตัวคือสิบสองนะคะเพื่อนๆฝากติชมผลงานด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ